ออฟจังค่ะ
ออฟจั
ฮัลโหลไม่ได้ยินเลยค่ะฮัลโหลฮัลโหล
ง
ฮัลโหล
เอาสาย ไม่ได้ยินเลยมึงได้ยินเหรอ
เอาดีดี
เร็ว กูได้ยินโทรมาจากที่ไหนคะ
บางบัวทองค่ะ
บางอุ้ยตายไกลบ้านใหม่พี่เลยนี่เราจะเป็นเพื่อนบ้านกันนี่
ออฟจัง
แล้วแต่ค่ะ
อ้าวอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
อุ้ยมีดบาด
เดี๋ยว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 กูถามอายุ
ไม่ใช่อายุสายเมื่อกี้นี่สามร้อยเจ็ดสิบซีซีพี่ออฟจังกี่ซีซีอะคะ
นมไม่มีเน้นข้างหลังค่ะ
โอ้
เราไม่มีเน้นแผ่นหลัง
เน้นแผ่นหลัง
ในโลกโซเชียลมาบอกนะครับผมนี่ถ้าตัวนี้ให้มีดบาดร้องตายนะ ไอ้พวกคนเลว
อะไรอะ
ของรางวัลที่คุณออฟจังจะได้รับนะคะคือ
อุ้ย
ได้รับเห็ดเลยค่ะ
เหตุอะไรคะ
เห็ดหลินจือ
เหตุเลนจือแต่ดูท่าทางแล้วอ่ะพี่ออฟจังน่าจะชอบเห็ดแหละเนาะ
เห็ดอะไรคะ
เห็ดโคน ตอนก้มไปเก็บเห็ดระวังนะบางทีมันก็จะมีงูออกมาเนาะ แต่แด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 ่แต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 ่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนูเพิ่งเห็น แป๊บนึงไปต้มใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะจะเอาไปทิ้งอะไรก็เรื่องเรื่องของพี่เลยค่ะได้หมดค่ะ พี่ออฟจัง
ค่ะมีดบาดค่ะ
มีบาท
เอาเออพี่บาทร้องไงคะพี่ออฟจัง
เอออ๋อ
สามีบาทห้าครั้งอะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กูชอบตัวขำตัวเองอ่ะอ่ะ แล้วจังหวะขำเสียงใหญ่ใช่ไหม
เสียงเมื่อกี้เหมือนเตะขอบเตียงเลยนะคะ อ๋อ
ไอเสียงอึ้งเมื่อกี้เหมือนแอบทำอะไรอยู่แล้วแม่เปิดประตูเข้ามา
พี่ถามเถอะ
เมื่อกี้คุณแม่มีดบาดไปแล้วคุณคุณแม่โดนมีดแทงคุณแม่ร้องไงคะ
พี่แทงก็ร้องเอาอีกเอาอีกอ่ะ
คนเลวเนี่ย ในโซเชียลนะครับผมมีคนคอมเมนต์เข้ามานี่พี่โทรมาจากกรมทางหลวงหรือเปล่าเนี่ย
ทางหลวง
เร็ว
นะคะ
โอ้ยมีดบาด
ครับผมมีคนถามว่านี่รายการวิทยุหรือซ่องคะเนี่ย
จันทร์ shock โลก The Return.